สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่งานพระปฐมเจดีย์นะครับ จังหวัดนครปฐมนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในงานเลยกันดีกว่า ของกินหลากหลายนะครับวันนี้
ครับร้านขนมจีนเจ๊นุช
อ๋อ ในงานนะครับก็มีขนม มีอาหาร มีเสื้อผ้านะครับ เดินไม่ทั่วเลยครับ กว้างมาก นี่ก็จะเป็นโซน ร่วมทอดผ้าป่าสามัคคีนะครับ ตอนนี้จากการ สังเกตนะครับ ประมาณ2.5 ล้านคน โซนนี้ก็จะเป็นโซนของกินนะครับ นี่มันเยอะจัดเป็นโซนของเล่นนะครับ เดี๋ยวเราจะไปโดนกันหน่อยดีกว่าว่า จะได้ตุ๊กตากลับบ้านกันหรือเปล่านี่นะครับ ยิง ให้โดนกระป๋องนะครับ3 ดอกให้โดนกระป๋อง ข้างหน้าเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าผมจะยิงโดนป่ะ เมื่อกี้ก็ล้ม3กระป๋องเป๊ะนะครับ ได้แล้วเดี๋ยวยิงต่ออีก3 ดอก นู่นเรียน โรงเรียนอาหาร กระจอกบอกเลยว่ากระจอกมากเบียร์ ก็ล้ม2ชุดแล้วนะครับ สองอันได้อันเดียวเหรอ ก็ตัวบนได้ ใช่ใช่ อ๋อเอาเลย หมาไหม ได้แค่แถวนี้เหรอแถวนี้ได้ไหม เอามายิงปืนต่อนะครับ ตามสเต็ป ชุดเดียว100 บาทครับ65 ลูก
คิดว่าจะได้ตัวใหญ่ปะ
ไม่ได้ เอาหลายร้อย ครับ ก็ยิงปืนไป300 บาท นี่ได้มา3อย่าง300 บาท มีจิงโจ้แล้วก็ หมอน <laughs> แล้วก็ลูกหมา
เป็นพระพุทธรูปที่เก่าแก่สมัยโบราณ
ไหว้พระ
หลายยุคหลายสมัยไปมาถึงรุ่นเราเนี่ย เป็นพันๆปีเนี่ยถือว่าไม่ใช่น้อย
แต่ว่า จุดข้างล่างได้นะครับไม่ต้องขึ้นไปข้างบน
ใครมากราบขอพรเนี่ยจะมีอายุที่ยืนยาว เดินตรงกันขึ้นมาเลย ไม่ต้องลังเลไม่ต้องรอช้า ไม่ต้องเสียเวลากันแล้วเด้อ
ของราชบุรีหรือจะสร้างกระเบื้อง ถวายสังฆทาน จะเติมน้ำมันประทีปกับน้ำพุทธ
พุทธมนต์
นี้นะครับก็เดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะครับเมื่อกี้เดินผ่าน
ก็บอกว่าปิดทองพระชำระบาป
หลวงพ่อให้น้ำมนต์มานี่ เป็นรูปเจดีย์ด้วย
ใครไม่ทราบช่างเขาแต่เราเห็น
ส่วนของกินวันนี้ไม่ได้กินอะไรนะครับเพราะไม่รู้จะกินอะไรเหมือนกันมันเยอะมาก
ปิดหน้าหรือหลังพระไม่จำเป็น
ก็ได้แต่
สิ่งที่เห็นชัดๆคือศรัทธาเอาออกไปทางซ้ายบ้างก็ได้ไม่เด้อ
ของเล่น ตุ๊กตา โอเคครับยังไงก็ขอฝากช่อง
บูชาทุกเทียนทองแล้วท่านเดินวนไปทางซ้ายก็ได้
BLUES STYLE นะครับ มันสบายสบายสไตล์บูนะครับ ครับ